สวัสดีค่ะ วันนี้วันอะไร
วันเด็ก
วันเด็กที่โรงเรียนใช่ไหมคะที่โรงเรียนจัดงานวันเด็กนะคะวันนี้ โอเควันนี้นาซนีนพามา ชมบรรยากาศที่โรงเรียนนะครับ บรรยากาศที่โรงเรียนจัดงานวันเด็กนะครับนี่คนเต็มเลย มีเด็กผู้ปกครองมาเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้ที่บนเวทีเขากำลังจับฉลาก เป็นอะไรคะ
เดือนหน้าอ่านให้ถูก
จักรยาน โอเค เดี๋ยวรอดูกันนะคะโอเคไหมครับ
ภาสหนวัตโอลานะคะใครเอ่ย
โอ้รางวัลได้ไปแล้ว
อนุบาลอะไรคะ
อนุบาล3ค่ะ
อนุบาลไหนคะอนุบาล 3 โอ้พี่อนุบาล3ได้รางวัลอยู่ตรงไหนเนี่ย
อนุบาล 3 ค่ะ ไหนเอ่ยคะ
มาหรือเปล่านะ
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยค่ะลูก
โอ้ยมา โอ้เป็นจักรยานคันเบ้อเร่อเลย
รางวัลแรกนะคะรางวัลแรกนะคะ เหมาะสมกับวัยเลยนะคะ
แล้วนัน นีนจะเอาอะไรดีคะอยากได้อะไร อยาก ได้จักรยานเอาไหม แต่หนูมีแล้วนะจักรยานไม่ต้องเอาหรอกเนาะให้เพื่อนเนาะ
แป๊บนึงนะคะให้
แล้วนี่เอาเป็นตุ๊กตาดีกว่าเนาะ ไปนั่งกับเพื่อนยังจะไปนั่งกับเพื่อนได้ยังอยากไปไหม
อยากได้ของเล่น
อยากได้เป็นของเล่นแทนเหรอคะเพราะจักรยานหนูมีแล้วใช่ไหม
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณจิรวัฒน์สุขใจนะคะสมาชิกสภาเมืองพัทยาเขต 3นะคะขึ้นจับรางวัลนะคะ
ดูสินะรางวัลที่ 2 มาแล้ว
ผู้ปกครองค่ะ
เป็นตุ๊กตานะคะ
ตุ๊กตา โอ้ยนาซนีนหรือเปล่านาซนีนจะได้ตุ๊กตาหรือเปล่า ไหนคะดูดิตุ๊กตาใหญ่ไหมตัวเบ้อเร่อหรือเปล่าตัวใหญ่แน่ๆเลยตุ๊กตา
เขย่าเลยค่ะคุณครูเขย่าแรงค่ะ
อ๋อมันต้องหย่อม
ตุ๊กตาค่ะ
ตุ๊กตาค่ะ
<coughs> อะไรนะคะ
มันต้องลงเอา
ใช่ต้องลุ้นเอาใช่ไหมว่าหนูจะได้หรือเปล่านะ
เพราะว่ามันอยู่ในกระดาษ
ใช่อยู่ในนั้น
มันเขียนในกระดาษ
ใช่เขียนอยู่ในกระดาษนั่นเองเขาเรียกว่าการจับรางวัล แล้วก็คนจับก็จะจับได้ชื่อใครนะ จะได้ชื่อนาซนีนหรือเปล่า ได้ชื่อใครนะได้ชื่อใครนะโอ้ตุ๊กตาน่ารักด้วย ตุ๊กตาน่ารักมากๆเลยดูสิโอ้มีโดเรมอนด้วย <laughs> โดเรมอนตุ๊กตา2ตัว2รางวัลนะคะ
แดน
เราได้รายชื่อของเด็กที่โชคดีแล้วนะคะรายชื่อนี้จะเป็นของใคร
อ้าว
อย่าไปไหนนะคะ
ครูบูนี่นะครูบูขึ้นไปประกาศ
เด็กชาย
อ้าวเด็กชาย
ชามินบุญเทียมค่ะเตรียมอนุบาล2ค่ะ
โอ้
อยู่ตรงไหนคะ
เตรียมอนุบาล 2
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ดีใจมาก หน้าเดียว
ต้องซื้อยานวดกันเลยทีเดียว อ่ะพร้อมหรือยังคะ คุณครูพร้อมหรือยังคะคุณครูเขาน่ะ
ไปไหนกัน ไปไหนกัน
คุณครูยังไม่พร้อมเลย
ไปไหนกัน ฮะ
อ่ะ
อะไรนะ
เตรียมตัว
เรียยาอุ้มหนูเหรอเรียยาอุ้มไหวด้วยเหรอลูก
เตรียมตัว ครูซิกขอเพลงค่ะ
โอ้เพลงอะไรเนี่ย
อย่าเพิ่งเก็บลูกอย่าเพิ่งเก็บ
เพลงอะไรโอ้แล้วไม่ร้อนเหรอคะเนี่ยมายืนมานั่งตรงนี้ไม่ร้อนกันเหรอ
แหมรักความสะอาดซะด้วย
ไม่ร้อนเลยไม่ร้อน <laughs> ร้อนไหมลูกร้อนไหมไม่ร้อนเหรอ ไหวแล้วเหรอไหวแล้วเหรอคะ เดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวรอดู แล้วตกลงหนูจะขึ้นไหม ขึ้นไหวไหม ขึ้นไหวเหรอคะโอเคเดี๋ยวรอดูก่อนนะโอเค โอ้ไหนคะแว่น ไหนดูแว่นหน่อยดูแว่นหน่อยโอ้ยแว่นเพื่อนให้มาเพื่อนชื่ออะไรเพื่อนชื่ออะไรให้มา มูซาลัน ไซรันโอ้โหให้แว่นตามาด้วยเท่เลยใส่ให้เพื่อนดูหน่อย ใส่แว่นให้เพื่อนดูหน่อยค่ะเท่ไหมเท่ไหม โอ้โห เท่เลย <laughs> โอ้โห เด็กโอ้แต่ตอนนี้เดี๋ยวรอหนูขึ้นไปแสดงใช่ไหมคะขึ้นไหวไหม ไหวนะไหวเพราะอะไรเพราะว่ากินไอติมไปแล้ว ข้าวไม่กินข้าวไม่กิน กินไอติม <laughs> โอเคแต่กินเยอะนะกินแค่ให้มันชื่นใจเฉยๆก็พอลูก โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูของเล่นกันตรงนู้นเนาะโอเคไหม ไปไหม ไปไหมโอเคไปเดี๋ยวไปดูของเล่นกันไป เดินดีๆนะคะต่อแถวค่ะลูก เดี๋ยวไปให้ดู โอ้ โอ้นี่โยนห่วง โอ้ โยนห่วงค่ะ โยนห่วง หนูโยนเป็นหรือเปล่าลูกโยนเป็นไหม โยนเป็นเหรอคะ เดี๋ยวดูกันนะหนูจะโยนเป็นหรือเปล่า อ้าวมูฮัมหมัดดูสิโยนได้เปล่านะ อย่าเพิ่งโยนนะคะเดี๋ยวรอครูก่อนรอครูก่อน โอ้มีกี่ห่วงเนี่ย 1 2 3 3ห่วง โอ้โห นี่เดี๋ยวไปเล่นนี่มีจับไข่ด้วยมีจับลูกบอลด้วยเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวเล่นโยนนี้ก่อนโยนนี้ให้สูงก่อนนะ เออเออ อ้าวหมดแล้ว <laughs> เออสนุกเลย สนุกไหม <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะป้าเนี่ยมาจับไหมลูกนี่จับไหมจับไหม ไปเล่นเลยค่ะ เนี่ยนี้หนีบด้วย อ๋อนี่
สมมติได้เลขหนึ่ง
ไปทางนู้นไปทางนู้นลูกไปทางนู้น
เราก็จะได้ของรางวัล ในกล่องที่หนึ่งหนึ่งอย่าง
อ๋อ
ก็ไม่ได้อะไร
อ๋อนี่จับรางวัลนะคะ นั่นนี่จับ นี่ฝานะลูกนี่ฝา
โสเล่นเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
นี่ฝา นะ
เอาหนีบ
นี่ นี่ นี่
นี่
หนีบเลย
เลขแล้วนี่
ให้ครูลูกให้ครูให้ครูค่ะ
ไม่ได้นี่ไม่ได้ได้เลขสี่ได้เลขสี่นะคะ
เลขสี
เลข่สี่เดินไป
เลขสี่โอ้ขนม ได้ขนม ขนมอีกแล้วขนมอะไรดีขนมอะไรโอ้เอาสาหร่ายไหม หนูชอบกินสาหร่ายเอาไหม
เอาไหมคะ
เอาสาหร่ายนะ หรือสาหร่ายไหนอันนี้ไหม อันนี้โอเคค่ะ <laughs> เอาไปไหนอีกดีไปไหนอีกดี ดอน นี่นะ ไปเล่นอะไรดีนี่เล่นปลากระป๋องลูกเหลือมีปลากระป๋องตรงนี้ ปลากระป๋อง มาต่อตรงนี้ค่ะ อะไรนะลูก ใช่โอเคนี่เล่นอยู่ตรงนี้นะคะ
ลูกวิ่งเลยค่ะขอโทษแม่ป๋าเกือบวิ่งแล้ว
อะไรลูก อะไรลูกตุ๊กตาล้มลุกลูก ใช่ค่ะ โอ้
อันไหนก็ได้มีสองทาง
<laughs> สนุกไหมสนุกไหมวันเด็กที่โรงเรียนสนุกเลยไหมสนุกโอเคหายดีแล้วใช่ไหม มาปุ๊บหายดีเลยเหรอนี่ไงปลากระป๋องนี่นะปลาถูกปลาให้โดนนะ โอเคค่ะเดี๋ยวป้าจะเป็นกำลังใจให้ข้างๆโอเคไหมคะโอเค เราแป๊บนึงนะตาหนูแล้วโอ้ตาหนูแล้วจะลงหรือเปล่า ลงไหมลงไหมแล้วนี่ว่าลงไหมได้นะแน่ใจนะโอเค โอเคค่ะแล้วตอนนี้จะปลากระป๋องนะคะนี่เดี๋ยวป้าถ่ายให้ ยืนรอนะ
ถ่ายรูปอยู่ถ่ายรูป
ปั๊มยังค่ะ โอเคค่ะ ปาดีๆนะปาดีๆนะคะ วางให้โดนนะคะโดนกระป๋องนะ เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเก่งเลย
ต่อไปของคุณหม่ำค่ะ เป็นทุนการศึกษานะคะ2 รางวัลคุณสมบูรณ์พัฒน์เย็นใจนะคะเป็นทีมหม่ำของโรงเรียนเรานั่นเองนะคะ
ใครจะเล่นอันนี้ใครจะเล่นใครจะเล่นมาก่อน
ไม่ได้ไม่มา เด็กชาย มาฮัก สีหาวงหาเลยอยู่ไหนมาฮักอยู่ไหนคะ มาฮักอยู่ไหนคะมาฮัก
ไปแล้วไปแล้วค่ะ
มาฮักครั้งที่สอง
ว้าวได้ปูนปั้นกลับบ้านด้วยกับขนมโอ้เก่งจังเลย <laughs> ไปดูฝั่งนู้นนี่ลูกมีอะไรกินมั่งไปดูสิครับ ไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ หนูจะเอาอะไรอีกคะลูก อะไรนะ เราโยนห่วงใหม่เอาไปโยนผ่าไป ไหนคะ ดูดิอันไหนโยนอันไหนดีนะ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้อันนี้เล่นได้ไหม
เดี๋ยวขอ งง
อันนี้เล่นได้ไหม
มาเยอะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาไป ขาช่วยได้ขาช่วยได้มา
ป๊าป๊าช่วยไหมป๊าป๊าช่วยไหมป๊าป๊าช่วยเนาะ เอ้าไม่ลงนี่น้ำเย็นโยนเลยโยนเลยโยนเลย โยนเบาๆโอ้ยังไม่ได้หนึ่งสองสามเอ้ยได้แล้ว ได้แล้วเย้ ครับได้แล้วค่ะโอ้ดีมาอีกหนึ่งตัว <laughs> ไป จับอีกไหมจับอีกไหมจับอีกไหม ไปจับแล้วไปจับเลยครับไปเลย อุ้ยครูปั๊มแล้วน่าจะไม่ได้เนี่ยเล่นได้ครั้งเดียวค่ะ ไปเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ลูกไป <coughs> เดี๋ยวรู้จับอันนี้เดี๋ยวจับ <coughs> เป็นไง โอ้ จับอะไรกันดีนะ จับอะไรดีล่ะเหรอจับอะไรดี เลข4อันนี้ค่ะ
เบอร์ 4 เบอร์ 4มาหยิบค่ะ
เบอร์สี่ ไหนอะไรดีลูกไหนเอาฝาไหนดีนะ นันนินจะได้อะไรนะลองจับดูดิลูกลองจับดูสิ เอานั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงนั่งลงอ่ะอันไหนดี อันไหนดีคะนี่ดูดิมีไหมมีไหม
จับด้วยจับด้วย
จับด้วยอุ้ยดำเลย <laughs> ป๊าช่วยหาให้เดี๋ยวป๊าช่วยหาให้เนาะ
อดัม
โอ้เอาเลขอะไรดีอะลูก
ไม่มี
เลขอะไร ให้ล้วงเลยนะคะให้ล้วงนะคะล้วงไม่ให้เลือกเบอร์นะคะ
เนี่ยดูสิลูก
ครั้งเดียวไม่ให้ล้วงเบอร์นะคะ
ดูสิ
ครั้งเดียวหยิบมาเดียว
ได้ไหนคะ
ครั้งเดียวหยิบมาแล้วได้เลยนะอันเดียวนะ
อันเดียว
เอาอันเดียวอันนี้ไม่มีล้วงใหม่ค่ะ
อันเดียวอันเดียวลูกอันเดียว
เอาไหมสองเอาไหมสอง เอาไหมเอาไหมลูก
อ้าวเบอร์หนึ่ง
เอาไหม
มีไหม
ให้ครูเอาให้ครู
ล้วงมีไหม
ให้ครูดิ แล้วไม้หนีบอยู่ไหนคะไม้หนีบอยู่ไหนคะไปให้ครูดิลูกไป
นี่ไม้นี่ไม้
ไม้หนีบไม่มี
ไม่หนีบอยู่ไหนมันมีไม้หนีบมันมีไม้หนีบลูกเอาไม้หนีบหนีบแล้วหนีบหนีบนะคะ
หนูอยากได้อันไหนอะลูก ให้ครูดูดิลูก ได้ยังอะลูกเอาให้ครูยังคะ ให้ครูยังอ่ะเอารางวัลให้ครูเลยค่ะ นี่มาดูเอาลูกนี่มานี่ไง นี่อยู่ทางนี้ของรางวัลอยู่ทางนี้ เลข2นี่เลข2ลูกนี่มาดูเอาค่ะนี่เลข2เอาอะไรดีคะ นี่ไงรางวัลเลข2ไง เลข2ไง
เขาต้องใช้ไม้หนีบ
ใช่ไหมหนีบไม่เป็นไรลูกหนูจับแล้วก็ไม่เป็นไรลูกไม้หนีบมันไม่มีพอ นี่เอาไหนดีคะ เอาไหนดีเอาดีไหมสติ๊กเกอร์ไหมเอาสติ๊กเกอร์ไหม เอาสติ๊กเกอร์ไหมคะหรือจะเอาอะไรลูก แล้วนี่อะไรอ่ะลูก แกะตรงไหนอ่ะลูกแกะตรงนี้นี่แกะตรงนี้ลูก นี่
อะไร
แล้วหนูเอาอะไรอันนี้เหรอเอาสติ๊กเกอร์ไหมเอาลูกเอาลายไหนเอาลายไหน เอาสติ๊กเกอร์ลายไหนคะ ดึงได้ไหมคะ ไหนเอาสติ๊กเกอร์ลายไหนดี เอาอันไหน หนูอยากเอาอันไหนลูก เอาอันนี้นะโอเคค่ะอันนี้ ถือเลยไป มาค่ะ ไปเลยค่ะโอ้น่ารักเลยฝากไปนั่งที่ตรงนู้นลูกร้อนเลย ไปดูทางนู้นกันไปดูทางนู้นกัน ชอบไหม ชอบไหมโอ้แล้วมีอันนี้ด้วยนะ ป๊าป๊ามาให้แล้วไปเลย <laughs> อันนี้เก็บอันนี้เก็บอันนี้เก็บ ไปเดินไปค่ะ
ขนมปะ
ไปเดินไปลูก
ไปดู
ไปดูดิมีอะไรกินเอาน้ำส้มไหมกินน้ำส้มไหม ไปกินน้ำส้มกัน ไปมาดูน้ำส้มให้ น้ำส้มหน่อย โอ้น้ำส้ม มีที่ตักไหมเนี่ย เอายังเหรอครับเอ้าอ๋อ ครับ ยังเลยลูก
ช่วยพาบุตรหลานของท่านมาที่หน้าเวทีด้วยนะคะ
เอาขนมปังไหม ป๊าดูขนมปังให้หรือไม่เอาไม่เอาเหรอเอาไปนั่งที่กันไป เอาไหนคะลูกผมเป็นแต่มันเป็นขนมปังพิซซ่านะเอาไหมเอาลองดูไหมเผื่อหนูกินมันมีแฮมมีอะไรด้วยเอาไหม
ให้เด็กๆไปร่วม
เอาไหมเอามาก่อนไหม
ไปร่วมรับประทานอาหาร
เอาไม่เอาอ่ะป่าไปนั่งที่
ของนมต่าง
โอ้ชนนี่เป็นแบบนี้นะลูกนี่เป็นขนมปังพิซซ่าเอาไหม ไม่เอาเหรอคะเอาป่าไปเตรียมตัวไปนั่ง
สนับสนุนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ร่วมกันบริจาคขนมของทานอาหารต่างๆนะคะ
ได้เลยจ้าโอ้ได้อะไรมามั่งคะเนี่ย โอ้เยอะเลย
สนับสนุนโดย
เยอะเลย
ทุกห้องของอนุบาลสองและระดับชั้น
ไปดีๆค่ะ
นะคะที่ ช่วยเหลือนะคะแล้วก็
นั่งไหนคะนั่งนี่จะนั่งตรงไหนลูก
ที่
นั่งตรงไหนดี
แจกพิซซ่าของเรานะคะทุกห้องอนุบาลสองนะคะทุกห้องเลยนะคะต้องขอขอบคุณค่ะ
ให้ป้าถือเหรอคะ
ค่ะบราวนี่นะคะบราวนี่พอไหม ตังค์อะพอซื้อไหม
ไม่ถ้าอยากจะให้อีกก็ได้นะคะ
อ๋อ2/2ค่ะครูว่าเด็กๆอนุบาล2/2อะค่ะครูซ้อนด้านข้างเวทีด้วยค่ะและก็อนุบาล2/3เลยค่ะเต็มตัวแล้ว
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะการแสดงชุดต่อไปนะคะ ขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
อ๋อครับ
จ้าของแท้ จ้าของแท้
โอ้
พระตัวเลยค่ะ 2/2
อ๋อ อันนี้นะนี่ขึ้นเวทีแล้วนะครับ
มา 2/1ค่ะขึ้นเลย
แต่ว่ารอฟังกันนะว่าเต้นเพลงอะไร ดูซินาซนีอยู่ตรงไหนเนี่ยนาซนี อ๋อนาซนีอยู่ตรงนู้น อ๋อตอนนี้ครูกำลังจัดแถวอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะนานีอยู่ตรงไหนเนี่ยนานีไปอยู่ตรงนู้นเหรอเนี่ย อ๋ออยู่กับลิยา
อนุบาล2/3และ 2/2นะคะเตรียมตัวด้านข้างเวทีด้วยนะคะ
อ๋อ <laughs> นานีเต้นอยู่กับลิยา
สำหรับผู้ปกครองที่ไปรับอาหารแล้วนะคะช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะทานเสร็จแล้วเอาไปทิ้งที่ถังขยะนะคะขอบคุณมากค่ะ พร้อมหรือยังคะพี่ยาม การแสดงชุดนี้นะคะมีชื่อว่า จ้าบของแท้นะคะ ของระดับชั้นอนุบาล2/1คุณครูผู้ฝึกสอนนะคะคุณครูมารยามของเรานั่นเองนะคะเด็กๆพร้อมหรือยัง ผู้ปกครองกล้องพร้อมหรือยัง อะไรนะอะไรนะ พร้อมแล้วผู้ปกครองพร้อมแล้วเด็กๆพร้อมแล้วเพลงพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วขอเพลงค่ะ มาแล้วมาแล้ว กลัวไม่ตอบ
เต้นแรงๆเลยนะ ลงมาไม่แดงที่จับสายข้างล่างเลยนะ เล็กกว่าเพื่อนเลยอ่ะ เรียนไม่ยิ้มเลยอ่ะลูก ยิ้ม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 หน่อยค่ะลูกอ่ะ เอ๊ะ เอวแรงๆเอว เดี๋ยวมาให้ดูเดี๋ยวมาให้ เห็นยัง ต้นหนึ่งมา
เห็นป่ะ เห็นตังป่ะเห็นตังป่ะ
จบยังคะจบยังคะจบแล้วจบแล้วตบมือค่ะ อ่ะเก่งมากเลย เดี๋ยวหันหน้าไปทางผู้ปกครองก่อนหันหน้าไปทางผู้ปกครองก่อนอนุบาล2/1
ประกาศนะคะอา
อา หวาน
ลีนะคะมาพบครูซ้อด้านข้างเวทีด้วยนะคะ ซีรีอาราตีนะคะ มาพบครูซ้อที่ด้านข้างเวทีด้วยนะคะอาราตีมาแล้วซีรีไหนเอ่ยซีรี ดูอาค่ะมาแล้วยังเอ่ย ดูอามาหาโฆษณาด้านข้างเวทีด้วยค่ะ
อ่ะเชิญค่ะ
นี่จ้าของแท้เป็นไง อันนี้คิดถึงทองกวาวเลยค่ะ กับพ่ออะไรนะพ่อขาวเหรอพ่อขาว
พ่อขาว พี่ขาวหรือเปล่า
อ๋อพี่ขาวพี่ขาว
โอ้เพลงมาเนี่ยยุคไหนเนี่ย พ่อขาว
น้ำตาลตก
คนละเพลงเราไม่ใช่เพลงจ้าของแท้
ตลาดหนึ่งอ่ะดูอามาแล้วลูกวางมาแล้ว
<laughs> โอ้เต้นไหวด้วยอ่ะนั่งรอก่อนไหมคะ
พร้อมยังคะ
อ่ะนั่งรอก่อน
พร้อมแค่ไหนพร้อมแค่ไหน
อืม
เรามาเต้นในเพลงอะไรคะ เด็กแว้นหรือเด็กแว้น อะไรไปไหนอะ
<laughs> เฉยหน่อย โอ้ดีนะเพิ่งมาแน่เลยเนี่ย
เลย
ใช่โอ้เดเลซ่าอ้าวนาตาชาอยู่ไหนล่ะลูก นาตาชาอยู่ไหนอ่ะ ไปแล้วเหรอ
แหม
โอ้
ทำความสะอาดเสียงด้วยนะ
ไปแล้ว
อ้าว
ไปแล้วไป ดีนะ หนูเพิ่งมาเหรอ เพิ่งมาเหรอ
โอ้ชีวิตพร้อมด้วยนะเพลงยังไม่ขึ้นก็เต้นแล้วมีดนตรีถูกใจตลอดเวลาผู้ปกครองพร้อมหรือยัง
<laughs> อะไรนะลูก เอาเหรอ <laughs> เหมือนกันเลย ก็เหมือนกันเลยซูชิ
สงสัยไม่พร้อมอ่ะไม่ได้ยินอ่ะ
อันนั้นอะไรโอ้มอชูส
เด็กๆพร้อม
<laughs> โอ
โอ้โหนี่เต้นเหรอครูแสบ
้ โอ้ดอนว่าเนี่ยห้องอันนี้ห้องดอนใช่ไหม ห้องดอนเหรอ
เพลงพร้อมอ่ะคุณครูเขย่าคุณครูเขย่าเอาให้หลานจับให้หลานจับเอาเลยแชร์
โอ้นาซานีขึ้นไปจับรางวัลให้เพื่อนนะครับ
หมายเลขที่ออก
รายชื่อ เด็กหญิง เพชรสิริแพรสนั่นอยู่ไหมคะอามีนา
อยู่ไหมคะอามีนา
อามีนาอยู่
เจ๊อามีนาของเราอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
ไม่อยู่เหรอ
อยู่
ไม่อยู่เหรอไหนอ่ะไหน
อามีนา
อามีนาเชิญค่ะ อยู่ไหนล่ะ
นี่ อยู่
เหลืองอร่ามมาเลย แม้อยากให้เด็กคนนี้กล่าวคำขวัญวันเด็กจังเลยอ่ะ เอาอีกแล้วคุณนะบอกห้องคุยไหนอีกแล้ว อ๋อดี